มีทั้งโตแมน
ตัว
โตเลยว่ะ
มีโตอยู่ในนั้นมีมักกะสาพร้อม
ทีมงานโตโต้นี่มันขาดอย่างอื่นนะ
ผู้เดียวแล้วนะผู้เดียวนี่แล้วนะ
ขาดอย่างขาดเหล้า
ไอ้นี่ก็ได้ของดีมาดิ
โอ้ยนี่
นี่ได้ของดีมาด้วยนี่พาอาจารย์จรเนื้อสบายดีสบายดีซ่อมโตโต้เวียงจันทร์เนาะ สบายดี
สบายดีโตโต้สบายดี
พาไอ้แก้วพาลุงเด่นมาเลาะอยู่แถวนี้โอ้ลุงเด่นมันลืมมันนั่นหรอ
นี่หยัง
อันเมียงงัวดิ
โอ้เดี๋ยว
เด็ดเอาไว้เด็ดเอาไว้
มันอยู่ในตู้เย็นเดี๋ยว
พาลุงเด่นมากับไอ้แก้วไอ้แก้วพาลุงเด่นมาที่แคมป์ของเนาะตรงกันข้ามครับสีเชียงใหม่บ่านี่เนี่ยวะปาสิง สีเชียงใหม่เนาะนี่กับทีมงานไอ้แก้วพระสีไทยไอ้แก้ว
สุดรอเลย
เทียบกับทีมงานมืออาชีพระดับสากลฮ่องกง <laughs> ฮะโอ้เขาไปใส่เขาบ่เคยเอาเมียไปเขาไปเดียวตลอด เอาไปหาทั้งหน้าตลอดโอ้ยบ่แมน อันนี้อยู่แถวๆบ่ใกล้ๆอย่าง เกาเลี้ยวเกาเลี้ยว เข้ามานิดนึงเป็นบ่อนท่องเที่ยวกำลังสิเฮ็ด เปิดให้บริการเลยน่าสนใจเลยน่าสนใจเลย ไปโตโต้พาเบิ่งบรรยากาศเนาะ วันนี้ทีมงานโตโต้เวียงจันทร์เจอกับทีมงานไอ้แก้วสีไข่เนาะ บรรยากาศแคมป์ของ โอ้เป็นตานั่งอยู่เลย แต่ว่าเพิ่นยังเพิ่นเปิดดอกเนาะเป็นห้องแก้วห้องอย่างสวยงามปลูกหญ้าเนื้อที่ประมาณ ไร่ปลายที่แคมป์ของนี่นะเนาะ อันนี้เป็นบอลทางลง ไปหาน้ำของหรือว่าบอลที่ว่า นั่งซิวนั่งชมบรรยากาศตะเวนตกดินประมาณนี้นะ น่าเที่ยวอยู่น่าเที่ยวอยู่ น่าสนใจอยู่โอเคอยู่ โอ้ มีเฮือน มีห้องนอนเป็นห้องนอนนี่แต่เพิ่นเปิดได้เอาห่มนี่ก็ได้นี่เนี่ย มีบ่ในห่มนี่ ห่มด้มตัวห่มนี่ได้ง่ายๆนี่ โอ้เฮ็ดเป็นบ่อนนอนคือเลยเนาะ รีวิวให้เบิ่งจังหน่อยอันนั้นเป็นสีเชียงใหม่เนาะ สีเชียงใหม่โอ้โตโต้อยากได้อันนี้ไปไว้ห้านไว้ อยากได้รูปตัวนี้ไปไว้ห้านเลย ให้แบบเขาจะมายืนถ่ายรูปเนาะไปหาซื้อก่อน ลุงเด่นกำลัง อันนั้น จัดสรรทีมงานกำลังจัดสรรนู่นนี่นั่น โตโต้ก็เก็บบรรยากาศไปนำเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา น้ำของ นี่เขามาหาปูหาปลาบ่ น้ำของนะเด้อนี่เด้ออยู่พุ่นกับฟังไทยสีเชียงใหม่เนาะ โอ้อันนี้สนใจไว้เพิ่นซื้ออยู่ใส่ปะ ซื้อไปไว้ห้างนี่ นี่ถ่ายมุมสิเลยนะ ทีมงานเขามาหลายกันได้ไม่ได้ เจอทีมงานไอ้แก้วขี้ไข่กับโตโต้เวียงจันทร์ ประสานกันเลยนี่ อันนี้น่าสนใจเว้ยน่าไปเฮ็ดอยู่ห้างโตโต้เนาะทางกลางนะ น่าจะพอดีเลยนี่ เอาเล็กอันนี้ซื่อๆนี่ว่ะ ง่ายๆเลยว่ะ เฮ็ดห้างโตโต้โอเคเลยนี่กันห่ม กันแดดกันฝนได้นี่
โตโต้มาดูนี่โตโต้สวยไหม
ฮะงามงามนะมีสามแบบสามสไตล์เลยเนาะ
บอลดูของโตโต้อะ เหมือนของโตโต้อะ
เอานี่แหละมันห่มนี่
นี่สวยกว่า
เดี๋ยวที่นั่นก็ได้นั่นแห้งดีหันแห้งดีหันแห้งดีนะ แห้งดีหันแห้งห่มดีกัน
โตโต้มาดูทีมงานเขาเลยสิ
<laughs> รัดหน้าเลยนะ <laughs> ทีมงานไอ้แก้ว
ทีมงานพี่แก้ว อะไรงานสร้างไหม
ทีมงานโตโต้ยังบ่ทันมามีแต่สามคนเขา
นี่
ปาสิงนี่ทีมงาน
ทีมงานโตโต้นี่มันขาดอย่างอื่นนะ
ผู้เดียวแล้วนะผู้เดียวนี่แล้วนะ
ขาดอย่างขาดเหล้า
เล่มึงเอาคุณเล่ ชอบกระป๋องไหม
น้ำเข่าขาดน้ำเข่า อันนี้งานเป็นแต่นอน
เขาบอกที่แรกเขาจะทำเป็นโรงแรมเขาบอกมันใกล้บ้านเขาก็เลยอาจจะทำเป็นเหมือนของโตโต้อะ
อ๋อ
3 วัน 3 คืนน่ะ
ห้องปาร์ตี้
ห้อง
ห้องปาซิงประจำเลยนะห้องเพิ่นมากเลยนี่
อุ้ยสวยอ่ะ
เบิดหลายเลยนี่นะ
ที่สวนนะอย่างนี้เนาะ
เบิดหลายลุงเด่นเฮ็ดแนวนี้ ไว้ให้แขกเวลามา
สวยอ่ะ
จักหลังสองหลัง
นี่โตโต้คือไม้เทนชีต
แบบรถลุงเด่นปะ โอ้อันนี้อลูซิ่งอยู่ซื่อตัวนี้
เมทัลซีตอ่ะเมทัลชีต
ก็มีแต่แม่มาปะเก้
ไม่นี่ก็ไม่สนนอกไงไม่สนนะ
แก้วปิดข้างหน้านี่ซื่อเนาะ แลนไฟมีห้องน้ำห้องในง่าย
ห้องน้ำอยู่ข้างในโอ้แต่ว่ามันหมดเยอะอยู่นะ
ๆแสนขึ้นอยู่เลยนี่นะ
โทร300,000อยู่
300,000ได้อยู่บ่ฮอดตี เอามอง200,000นี่แล้วตั้งไว้นี่
สร้าง
สร้างนี่ก็แพงเนาะ แม่น
มันเข้ากับน้ำโขงได้ไงโตโต้
ตื่นมาวิวงามเลยเนาะ
วิว
มื้อนี้สิพาลุงเด่นล่างห้องกัน
แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้เอาไปให้นอนไง
เป็นห้องปาร์ตี้กัน
แบบบ้านสวนโตโต้อะ
เป็นห้องแก้วห้องปาร์ตี้ห้องนั่ง
มาล่าง
ห้อง VIP
วี
ห้อง VIP
ตูบนั่งกิน3 วัน 3 คืน
<laughs> ไอเดียดีตัวนี้งานก็งามเป็นรูปมีสามแบบแบบเหลี่ยมแบบทรงงงทรงกลม
มีมนมีเหลี่ยม สวย
อากาศดีห้องน้ำเนี่ยแต่ว่ามีซุ้มอยู่ประมาณ2 4 4ซุ้มแล้วก็จะเป็นโต๊ะ คือแม่นตอนแรกนี่อาจจะเป็นโต๊ะ
เขาปีหมดแล้วตอนนี้
เรียบร้อยแล้วอยู่ในสมองแล้ว
อันไหนดีนะโต๊ะ
เกี่ยมไว้ละเกี่ยมไว้ละ
เดี๋ยวไปอยู่ใน
จะหน่อยเจอไป
อีกหน่อยเจอที่พลอยไปลินเนี่ย
นี่แหละไอ้แก้วเนาะเอานี่เนาะนี่
ตรงนี้นะครับ
เย็นดีเลยนี่
อันนี้เรียกว่า
ธรรมชาติธรรมชาติแล้วเป็นเย็นดีเห็น
เล่นไวน์
โล่งๆเลยสบายหูสบายตา
อันนี้ทางวิชาเฉพาะของเจ้า
คักเลยนี่
นี่ก็ประเทศไทยแล้วต้นนี้เนาะ
แมนสีเชียงใหม่ลุงเด่น สีเชียงใหม่
โอ้ตรงนี้ที่ผมก่อนผมมาผมเติมน้ำมันตรงนี้แหละโตโต้
โอ้จริงมันปั๊มน้ำมันมา
นี่ ผมเติมน้ำมันตรงนี้แหละ
ไม่หรอสีเชียงใหม่ปตทบ่
เติมน้ำมันเติมน้ำมันเอ้ยปั๊มพีที
พิธี ตรงข้ามนี่
จำได้เติมตรงนี้แหละแล้วก็วนไปขึ้นที่สะพาน
ไปเรื่อยๆก็ฮอดสะพานแล้วนี่แม่นบ่
อ่า
ให้อย่างกินนี่มั้ยนี่ กินฮอดซอยจูเนาะ
วันนี้โอ้
มีโตโต้บ่มีซอยจูเฮ็ดจังได๋วะ
ได้คือกันลองจุตัวนี้บ่
วันนี้
บอกน้อยๆเอามากินดู
กินน้องวัว
น้องหัววะ
น้องว่าโรงเรียนไปเลาะ
น้องวัว
ต้มหยัง
ต้มแบบทำแบบพริกลาบเหนือ ลองชิมดู
เราลุ้นเดี๋ยวทีมงานกำลังตามมาดังไฟเลยไม่ไผ ดังไฟเลยดังไฟเลยบ่เสียเวลา เบิ่งทีมงาน ของไอ้แก้วเนาะ พูด
เมื่อวาน
เบิ่งสุดกล้อง
ผมโชว์ของผมออกมา โชว์มาพบกะว่าจะดูเท่ไปเจอในกล้องเขาพบเจอจากทีมงานเขาพบเก็บไม่ทันเลยว่าไม่ใช่เมื่อวาน
เก็บไว้ยางไว้เลย
เก็บไม่ทันเลย
เพราะว่าทีมงานเพื่อนกับมือซื้อเป็นเกี่ยวกับอันนะ การเฮ็ดเพลงเฮ็ดอย่างอยู่แล้วนะ
เป็นทีมงานทำเกี่ยวกับสตูดิโออยู่แล้วเนาะ
มีเครื่องครบ
ตัดต่ออะไรจะดี
ดีแล้วก็ได้บรรยากาศ
ดูกล้องเขามี 2-3 ตัวนั่นน่ะ
แมน3 ตัว
ไม่มีกล้อง mirrorless ด้วยนะเขาใช้ DSLR หมดเลย
กล้องใหญ่หมดเลย
ของเรานี่ mirrorless นี่ก็ว่าดูดิ
บ่ใช่กับมือถือแล้วนะ <laughs> ทับเลยท่านเอาทับ
อันไหนไว้เอาอันนั้น
เมนูลุงเด่นเตรียมมาอยู่พี่นะ
วันนี้จะมาทำเมนูให้พี่แก้วได้ชิมเป็นเมนูอาหารเหนือ
อาหารเหนือ
อาหารเหนือมาจากจังหวัดเชียงราย
โอ้
ทำอาหารเหนือให้กินหน่อยวันนี้
ตรงถึงที่เลย
ถึงที่เลย
ถึงที่เลย เพราะว่า
ถึงที่
ลุงเด่นก็ได้ของดีมาดิ
โอ้ยนี่
<laughs> นี่ได้ของดีมาด้วยนี่พระอาจารย์จรเนื้อรูปเหมือนเนื้อผสม
ที่ของที่อยู่ในคอโตโต้อ่ะ
แมน
400 ล้านวัน400-500 ล้านกีบ
พุทธคุณเดียวกันต่างแต่เนื้อซื่อๆ พุทธคุณเดียวกัน ไอ้แก้วว่า
เดี๋ยวกลับไปหาเงินซื้อทองก่อนนะ
<laughs> เลี่ยมใส่
แต่ผมเป็นคนใส่ทองไม่ได้ผมเป็นผิวเปรี้ยวมั้งถ้าใส่ทองอ่ะดำไม่
โอ้ คันตุ่มบ่ โอ้
ดำแต่ทองอาจจะดำไปเลย
โอ้ใส่จังซี่แล้วก็ได้
ที่ผมไปซื้อ
งามแล้วนี่
เงินแท้ที่จังหวัดน่านอ่ะใส่2 วันนั้นดูดีมาก
<laughs>
วันที่3 ดำปีเลย
เป็นสีไหม <laughs> ผิวเหือถือมันกับบ่คือกันเนาะ
เนื้อเปรี้ยวเนื้อเปรี้ยว เอาเนื้อนี่ไข่นี่ติดไว้นะเนี่ย
ทีมงานพูดดังฟืนดังไฟโตโต้เอาแบบมั่วๆจุบมั่วๆจุดแจมไปจังซี่เด้อ
วันนี้มีน้องวัว8 กิโล
8 กิโลไปซื้ออยู่ตลาด
น้องถาดได้ยังน้องขอถาดหน่อย
ท่า โอ้ ความหมายนี่ ทีมงานนี่เป็นทั้ง พ่อครัวอย่างได้เลยเด้ <laughs> มือกล้องนี่
อยากได้ทีมงานอย่างนี้มากถ้ามีทีมงานอย่างนี้นะ
แต่สามคนที่เนาะโอ้ยลุงเด่นสบายเลยเลาะทั่วประเทศ
เอา วางอยู่
ไปจากประเทศกันไปเลยเนาะ
จีบ อยู่เนี่ยไปเที่ยวไทยไหมเที่ยวไทยไหม
เดี๋ยวนี้ลุงเด่นมาสิสวนไปเที่ยวไทยธรรมดาซื้อไปบ่นี่ หยอกหยอกหยอก หยอกหยอก
เขาก็ไปอยู่นั่นแหละไปก็เอาเมียไทยอยู่นั่นแหละ
ไปแล้วบ่ให้กลับ น้องเขาไปทั้งห้องนักดนตรีเด้ ทีมงานเพื่อนบ่ธรรมดาแต่ละคนความหมายมีความรู้หลายด้านมีความรู้หลายด้าน
ไปก็ กลางคืนก็ไปเล่นไมเฟน กลางคืนก็ไปอยู่ร้านไมเฟนไปเป็นมือกลองอยู่ไมเฟนเนี่ย
ห้องเพื่อชีวิตว่ะ
มือกลองไหมวะ
สไตล์
มือกลอง
มือกองโอตีกอง เบิ่งควันเบิ่ง ถ้ากินทางนี้ทางนี้ถ้ากินอย่างเดียว ถ้าซิมอย่างเดียวเลยน้องงัวอะไรแก้วที่ว่าเป็นน้องงัวที่ว่ามันอยู่ในผกอยู่ยัง
อยู่ในพกยังบ่นะบ่แม่นที่ออกมาครับตัวงัว
มันยังบ่ทันออกมาเถอะ
โตโต้นี่8 โลกว่า
แมน มีทั้งโตแมน
ตัวมันก็อยู่ในนี้
มีโตเลยวะ
มีโตอยู่ในนั้นมีมักกะสาพร้อม
มีตัวด้วย
มักกะสาหมายความว่าหยัง
เราจะกิน
เอาแก่นมักกะสามันตัวแซ่บๆเด้
ไอ้ที่มันแซ่บๆมันอ่ะ
ที่เป็นเม็ดเป็นเม็ดที่กึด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 นี่นะ
เป็นเม็ดเป็นหน่วย อันนั้นล่ะนั่นล่ะ
แล้วไอ้อยู่ไหนนี่มีโต
มีตัวพร้อม
เป็นโตงัวเนี่ยว่าโต
มีตัวพ่อ
ตัวงัวนี่แหละ
นอนนี่นะ
ลูกมันแล้ว
ลูกน้อยลูกอ่อนอยู่
แต่ว่าเราจะไม่กินลูกมัน
อืม
เพราะมันจะนานไป
อันคันลูกมันนี่ต้องปิ้งเด้
เราจะกินแต่ตรงนี้มัน
แม่นบ่
ลูกมันต้องเอาไปปิ้งให้โตโต้ปิ้งใส่หมกแขวนแซ่บ
ครั้งแรกเลยนี่
แต่ว่าต้มนี่ก็สุดเหนือก็แซ่บแหล้ว
นะ ครั้งแรกว่ะครับ
ครั้งแรกที่เห็นยังบ่เคยเห็นอันนี้แบบนี้เลยนะ ของไอ้โมเมนต์สายที่มาน่ะนะเฮ็ดกับข้าวโมเมนต์สายกินได้เลาะกินเลาะกินได้แต่โมเมนต์สายเฮ็ดกับข้าว
ยังบ่ฮู้ ว่าแม่นอีหยังใช่ไหมบางแก้ว โอ้ อลังการ
อืม
ใหญ่มาก8 กิโลปลายเว้ย ไปเลาะตลาดเมื่อเช้าเด้
เดี๋ยวเราจะเอาน้ำค่ำที่อยู่ในนี้นะ
น้ำนั่นแหละเอาแล้วนั่นเลยแหละ
จะเอาน้ำค่ำที่อยู่นี่ต้มมาด้วยเ
บ่ทิ่มเด้
ต้มเลยมันค่อยได้นัว
พราะเขาก็ขายมาตามน้ำอ่ะ มันจินัว
แล้วน้ำนัวน้ำแซ่บมันแหละ
น้ำบริสุทธิ์อยู่ในนี้
เอาต้มล่างข้างนอกมันหน่อยนึงแล้วก็จวดๆลงเลยบ่โรงเรียน
ต้องไปดูแบบ HD นะในช่องพี่แก้ว
แมน
เขาถ่ายเป็นระบบ HD เขามีทีมงานตัดต่อแบบ
แมน
HD ต้องไปตามไปดูนั่นอันนี้เป็นตัวอย่างให้โตโต้ได้ดู
มืออาชีพ แค่ แบบคร่าวๆให้เบิ่งซื่อเนาะ
ก็
เต็มๆของช่องแก้ว
ช่องหลักพี่แก้วก็
ไอ้แก้วสีไข่
เดี๋ยวโตโต้ก็เอาเนี่ยแปะ
ไปให้เบิ่ง
ให้เขาหน่อยว่ามันตามเพื่อใครอยากดูให้ตามไปดูนะ
แมน
แมนโอ้ยต้องขอบใจไว้ล่วงหน้าเลยได้เนี่ย
คลิปนี้ขอ
ได้สบายสบายเนาะ
คลิป นี้อลังอยู่นะต้องตามไปดูด้วยน้อง
แมนแมนแมน ทางเบิ่งผ้าพร้อมเบิ่งผ้าระดับ
โอ้ใครจะไป
ต้นๆ
พูดแล้วขนลุกมือเมื่อกี้มือเหงื่อออกมือออกเท้าหมดเลยโตโต้
สั่นมือสั่นจับผ้าสองสามองค์มือสั่น
ซัน
ใจเห็นอยากจับมือทุกองค์พูดแหละ
โอ้ยโตโต้มีหลายคนนี้อีก
เอ้ย
เดี๋ยวเมื่อไหร่ที่ไปเมื่อมันต้องมีคลิปไปบุกหัง
เออ
ห้านพระโตโต้
เออดีดีดี
ของสะสมโตโต้ที่เสื่องไว้บ่มีใครได้เห็นอีก
เชื่อไว้
ดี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 เออดีดีนะคอนเทนต์นี่ดี
เดี๋ยว
ผมขอถ่ายก่อน
อุตส่าห์เชื่อไว้
จบจากคลิปนี้ EP ตอนหน้าเดี๋ยวเจอกัน
ผมขอถ่ายก่อนได้ไหมเนี่ย
EP ตอนหน้าเดี๋ยวเจอกัน
พอมีไปบูชาอยู่กับบ่หลายบ่หลาย
หลายเสื้อค่อยนี่ทอมโต
โตโต้ไม่อยากจะบอกเยอะ
มือ
เอาออกซ่องเจ้าแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปเป็นแขกครับเชิญให้แล้วค่อยจะไปบอกว่าของโตโต้มีดีม่องใด
นาน
เออ
ได้น้ำไอ้แก้วที่มาแต่เมืองไทยก็หลายองค์เลยได้มาแต่เมืองไทย
เนี่ย ตะกี้ยางเลาะงานประกวดน้ำกันเขาลองบูซาอยู่ท่าน
โอ้ หลายองค์เลย
หนองคายอุดรขอนแก่นไม่อย่างกรุงเทพนี่โตโต้แล้วนำนี่กี้โตโต้ไปน้ำกันก็ได้แบบนี้แหละ
ไปเรื่อยๆ ครับต้นก็บัดต้น
โอ้ดีเข้าทางเข้าทางเดี๋ยว
แต่เดี๋ยวนี้รวยเราบ่ค่อยอยากไปหาไอ้ไง
คลิป
มันแม่นไปเลาะลุโพดมันบ่มีเวลาอยู่เด้ไปเลาะนู่นนี่เลาะนี่นั่น
เดี๋ยวต้องอาจจะมีคอนเทนต์นี่นะลุงเด่นไปเปิดกรุสมบัติโตโต้
ที่บ่มีไผได้เห็น
ที่เขาบอกว่าเอารถอะไรนะรถอย่างเงี้ยแล้วซ้อนกันอย่างเงี้ย
ยกโอ้อันนั้นยกเพชรยกคำแล้วอันนั้นนะ
ไม่ใช่ยก แบบเขาบอกเงินดอลลาร์มีเป็นกองกองอย่างนี้นะแล้วเอารถอย่างเงี้ยยกอ่ะจริงหรือเปล่า
เป็นยกเงินมา มีคนมีก็มีขนาดนั้นอีหลีได้มันคนมีหลายเนาะ พวกขุดบ่อหินบ่อคำบ่อเงินบ่อทองก็ว่ากันไปนี่พักแพรวพักอย่างต้องหลายนี่ที่เด็ดที่เด็ดต้องมีอันนี้เด็ดที่เป็นเนื้อที่เป็นเนื้อนะของโรงเรียน
เดี๋ยวรอน้ำเราเดือดแล้วก็ ได้เลย
มาละ
จะมี
นี่เป็นพริกลาบทางเหนือมันไม่ใช่หม่าล่านะครับเป็น
โอ้แต่ เป็นพริกลาบ
พริกลาบเหนือ
ที่ว่าเฮ็ดมันเป็นทางเหนือมัน
เดี๋ยวทำไมเองเลยมันเนี่ย
เอาไปเอง
แม่นของลุงเด่นเป็นแบรนด์ของลุงเด่น
เป็นของผมเอง
โอ้เป็นแบรนด์เลยขายเองเลย
ขายทั่วประเทศไทยเลย
ก็เลยอยากให้ชิมนะก็เลยอยากจะให้ชิมดู
อืม
มันเป็นของทางเหนือ คือ
ก็กินพักกันแล้วก็เป็นคนกินพักเขาใส่ก่อนแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวไปเห็นรายการไอ้เมียงก็เมียงพักกินว้าเดียวแบบสไตล์แก้วฉีไข่ดิบอก
กินได้ตลอดกินได้ตลอดไอ้แก้วนะ เออได้
<laughs> เวอร์ชัน2
โอ้คนแห้งมากินซะด้วย
อืม
ลองกินนี่แห้งคัก
ถ้าทำกันเดี๋ยวก็ สุดยอดเลยแหละ
แมน
ไอ้เป็นสายเลาะกินไอ้บ่เป็นสายเฮ็ดกับข้าว
เดี๋ยวนี้เขารอไฟนั่นเนาะ
เนี่ยโอ้โหยูทูบ
เดี๋ยวให้ทีมงานไอ้แก้วไทยทำต่อเนาะ
กำลังเดือดแล้วไฟกำลังขึ้นนะ
เดี๋ยวต้องได้ลองซีมเนี่ยสูตรเนี้ย
ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยว
เนี่ยนี่ลองชิมแน่นอน
โอ้ติดใจแน่นอนลุงเด่นเออไอ้แก้วเอ้ย
เป็นสูตรที่เขาเฮ็ดเองบ่เนี่ย
ด้วยครับมันเป็นพริกลาบทางเหนือของไทย
คิดแล้วไปกินหลายๆอย่างแล้วเอามาคิดเฮ็ดเป็นของเจ้าของ
เขาจะเอาใส่ลาบใส่เป็นพริกทางเหนือของไทยเนาะถ้าไปทางอีสานก็ไม่มีขายนะครับพริก
มีหน้าเมื่อวานนี่เขาโตโต้ไปขอถ่ายนะแล้วเขาบ่ให้ถ่ายห้านปิ้งแบ้เขาบอกว่าด้านโตโต้เป็นหลักสูตรด้านที่มาเป็นแบบนี้แหละ
นี่จังที่แหละ โตโต้เขา ร้านอยู่ใกล้ๆโตโต้เขารู้จักโตโต้ไงนี่มันเจ้าของร้านอาหารพลอยไพลิน
เออ ไปไทยปินงัวบ่ยอมไปไทย
ขอถ่ายปิ้นแบ้ไงเด้อเขาบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ตายแล้ววะ
เผื่อให้ถ่ายพบแป๊บเดียวอยู่ร้านพลอยไพลินแล้วอ่ะ
<laughs> ไวยังไวยังไว
เผลอแป๊บเดียวพอแม่ลินมีเมนูนี่เลย
เออห้านั้นเป็นคนหายเลยนะงัวเนาะกับมดลูกงัวอยู่ลาวภาษาลาวมดลูกงัว
ลกวัวเนาะ โอ้ 8 โลกว่าครับ
ที่มีลูกน้อยมันอยู่ข้างใน
หนักบ่หนักเบิ่งเอาเลยว่าแขนจนสั่น
นะเบิ่งนะ
8 โลกว่า
ไอ้ที่เห็นผ้าเครื่องเมื่อกี้ก็มือสั่นแล้วนะยังมาสั่นกับมือที่นี่อีก นี่ดูอลังการ
โรงเรียนเช็ดสูตรเหนือสูตรไอ้แก้ว
วันนี้จะทำเมนูใส่พริกลาบลุงเด่นพี่แก้วอาจจะไม่เคยไปเที่ยวเหนือเชียงรายนะเชียงรายเชียงใหม่เขาจะกินนิยมทาน
แมน แมน
พริกลาบเหนือเดี๋ยวเราจะ คนเหนือห้องเอาภาษาว่ายำฮก
ยำหก
ยำ
ยำฮก
อ๋อ
ยำหก
ยำฮก
แสดงอันนี้เป็นหก
นี่ฮกงัว
และชีเป็นยำ
ถ้ายำ เป็นกับข้าวได้กับแก้มอร่อย
มา
แก้มบ่แก้มเบิ่งเอาเลยเนี่ยเบิ่งเอาเลยเนี่ยเมื่อวานนี่ก็ไม่อย่างก็
มา ทีมงานโตโต้
ซอยจูจนโอ้โหบ่อยากเว้าแล้วทานโตโต้มา
มาโตโต้ตรงนี้มันจะมีเขาเรียกน้ำคร่ำไหม
แม่น้ำข้าม
ตัวนี้โตโต้บอกอย่าไปทิ้งน้ำนัวน้ำนัว
น้ำนัว
ต้องเอาเข้าเลยบ่
ต้องเอาต้มด้วย
เอาลงน้ำเลย
โอ
เพราะตอนไปซื้อมาเขาก็ขายพร้อมน้ำอ่ะ
้
เขาต้องบทิมน้ำมาที่เดี๋ยวโตโต้ขออนุญาตซอยเนาะ
มา
มีน้องกล้องตามมาด้วย
ค่อย ค่อยซอยอันนี้นะค่อยซอยอันนี้หน่อยนึงจังไงว่าเขาบ่ซอย
นี่ ระวังเด้อโตโต้เด้อ
โอ้มีโคตรเข้าเลยโตโต้
ฮะ
เธอได้ฝุ่นด้วยวะ
ระวังเด้อโตโต้เด้อระวังเด้อ นี่น้อง
เดี๋ยวก่อนซอยจับโอ้
นี่ กล้องก็เห็นอย่างนั้นนะโอ้
ซุมมาซุมมา
น้ำมันเป็นสีแบบนี้เนาะ คือแบบสีอันนี้วะ
นี่น้ำแซ่บน้ำนัว
น้ำสมุนไพรเลยวะ
แม่นวะ
แมน
อันนี้ซ้ำเขาอ่ะนะเขาห้องมันไม่อย่างก่อน
โอ้ลูกจอกมา
คือเขาต้องไปต้มน้ำดูกไว้ดนๆบอกมันนัวๆแบบนั้นเลยบอกโต
อันนี้
แมน
มันจะมีรสชาติด้วยตัวของมันเองเลยที่เป็นพวกตัวนี้นะ
เดี๋ยวให้โตโต้ ระวังมือเฮ้ย ตัวนี้นะครับความอร่อยที่สุดอะมันจะอยู่ตรงนี้
เห็นบ่อยู่ข้างในเนี่ยเห็นบ่ที่เป็นเม็ดเม็ดครั้งแรกไอ้นี่ค่อยหาก็เคยเห็นนะนี่
ด้วย
ปกติค่อยกินอย่างเดียวแล้วก็บ่ค่อยฮู้ดอก
อันนี้มันขนาดหนา ไอ้อย่างก่อมักกะซาพวกนี้กับแพงพอแห้งแล้ว
นี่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 เบิ่ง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 กล้อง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 เอาเบิ่งข้างในนี่เบิ่งเบิ่งมีดที่ถือโตโต้พี่นะ
แมนจะมาไว้โอ้ยมันมี
เดี๋ยวถ้าเรา ปาดเสร็จแล้วเราต้องกลับด้านมันเราจะเห็นความเป็น
อัน
น้องวัว
นี้ต้องรุ่นแบบนี้แล้วบ่นี่
เราต้องเล่นเอานั่นออก
โอ้
อันนี้อยู่นี่
นี่ว่าที่เป็นเม็ดเม็ดที่แซ่บๆนี่เม็ดเม็ดนี่นั่นเนี่ยโอ
นี่ มันไข่สา
้
รากกล้วย
งัวน้อย
หัวน้อย
อัน ธนู หัวธนู
<laughs>
ก็ยอกเด้ออันเรื่องพระเรื่องเจ้าเนี่ยอันนี้ยอกเด้ออันนี้
นี่แล้วตอนนี้ความอร่อยอยู่ตรงนี้ครับพี่น้องดู
นี่อู้มันกระสานหลายเลยนี่ลุงเด่น
สุดยอด
นี่หมักอาสาอันนี้ที่เขาห้อง
ถือว่าคุ้มอยู่นี่
อันนี้เนี่ย
หมักอาสาที่กินกินแล้วมันนุ่มๆกึดๆมันบอก
นี่แหละครับที่อร่อยอร่อยนี่แหละแล้วมี
แม่นนี่แหละนี่แหละ
อ๋อ
รากกล้วย อยู่ด้วยกันหมดโอ้แต่
โอ้
ทีมงานทำหน้าเหมือนไม่อร่อยเลยอ่ะ
<laughs> น่าจะยุ่งยุ่ง
เขาเจ้าหิวแล้วเนาะว่าแซ่บแต่พูดว่าคนเตรียมพักก็เตรียมไว้อยู่พุ่นแล้วนะ
ไม่รู้ว่าทีมงานเราหิวหรือทีมงานเรา กลัวอะไรอย่างเงี้ย
ตัวน้อยได้นี่ตัวน้อยนี่
เอาน้ำเก็บตัวเอาน้ำนี้ต้มเอาน้ำไปต้มต่อ
เอาลงเลยเอาน้ำลงเลยน้ำลงเลย เนี่ยน้ำนัว
เอาน้ำนัวมัน
บ่ทิ่มจักอย่าง
ไม่ทิ้งเลย
โคตรน่าหักเลยเนาะ
ครับอันนี้ความอร่อยตรงนี้แหละโต้นั้นเก็บไปแล้วมา
โตคือลูกปลาซิงเลยเนาะ
ดังนี่คือดังปะโน่ยังไง
มันแมนอยู่วะ
<laughs> เบิ่งไปเบิ่งมาคือบอกต้นหลายกว่าว่ะไอ้ว่ะคือบอกต้นหลายกว่า
แล้วก็ สมุนไพรเนาะก็เป็นทั้งประเทศลาวทั้งไทยก็ใช้เหมือนกันก็คือ
อ๋อ
แม่น
ข่าตะไคร้หัวจิงไค นะครับใบมะกรูดนะนี่ นะ รอน้ำเดือดแล้วเอานี่ใส่เข้าไป
ไทยเอาเบื้องนี้ลงไปเบื้องนี้เนี่ยมันแหนมเห็นไปเบื้องนี้โตโต้ โต
วิวโคตรโหดวิว
มีคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะไปแชร์ลงเพจผมด้วยเพจผมคนติดตามในเพจผมก็ 500,000 ก็เฉพาะ
แต่ว่ามาพร้อมปิ้งเอ็นวิว
แล้วก็ก๊อปปี้ลิงก์ไปลง
เอาไทยไปตัวนี้ไปมัน
ไปแชร์ไปเนี่ยคนก็ตามไปดูเยอะอยู่แล้ว
เนาะ
แต่ว่า
แชร์รูปที่ผมมาลงเพจลงไปลง
เสื้องามเนาะ
แต่ว่า ถ้าเอา เสื้องามหลาย มีเขาว่าลุงเด่นด้วยนะครับหรือว่าติดแฮชแท็กให้มีลุงเด่นด้วย
เอา กินเข้าไป เอาบ่นี่
แบบ
แหน
พาลุงเด่นมาดูพระราคา
แนวฟรีนี่กินดีเนาะ
100 ล้านอะไรประมาณนี้
บรรยากาศโคตรดีเขาเอิ้นว่ารีสอร์ทอย่างฮึ
ให้แบบให้มันติด อาจจะมีติดแฮชแท็กอะไร
ห้างวะ
ครัวลุงเด่นอะไรเงี้ย
ริเวอร์พาร์คเออริเวอร์พาร์ค
หรือว่า เขาก็พิมพ์เข้ามาไปลาวกับลุงเด่น
บิ๊กเอ็นรอก่อน
ขึ้นมาอยู่หน้าเพจของยูทูบเลยว่า คือ FC ผมทั้งหมดที่เข้าไปดูก็จะเห็นหมดเลย
มาเปิดไว้บนตั้งแดงอยู่นี่แจนี่มันยาวมานี่
มันก็จะเป็น ผมคิดว่า ไม่รู้นะแต่ผมคิดว่าน่าจะ
ห้องท้องแม่ห้องท้อง
แบบเพจนะ
ห้องท้องก่อน
น่าสนใจนะ
ต้องกินของแซ่บ
เพราะรู้สึกอยากเห็นนะ
ลูกพี่มาเสนอให้เขาสร้างคอนเทนต์ว่าเป็นลิงสาวอะไร
เออ
แล้วกูจะเป็นคนไปฮับเมียมันว่ามันอยู่ห้องไหน เอากล้องต้องติดตามเลยโน่จับกล้องตัว
บอกค่อยจีไปตอนนะครับเอาตอนรถทุ่งอไป
เออ
เออ แล้ววันนี้
จังหวะนั้นพอดี
ต้องไปรุ่นอีกแล้วว่าคอนเทนต์นั่นน่ะสิไปฮอดใส่วัดแก้วปลาหรือมง
<laughs> คนที่ไปคบหน้าบ่
เออ
ล้านวิว
แต่ว่ากูประกันให้เขาบอกล้านวิวเนี่ยขี้ไปเหยียบจะปาก
ล้านวิวปั๊บละเป็นสวดอภิธรรมศพ
คนมักมึงเรื่องนี้แหละแต่ว่ามึงจะได้อยู่เมืองบอก
ได้ EP นึงได้2 EP อ่ะ EP ที่สอง
ระวังปนุกับประสิงไปที่ไปก็กันใช่ไหม
เอาบวยกูบอก
EP หนึ่งแปลว่าตอนลิ้น
แม่
EP 2แปลว่าตอนส่งแก้วปลา
บอกว่าโชคดีอาจจะเป็นโยนมโหสถกัน
อ๋อโอ้
โชคดีบ่นี่
บดแล้วก็เลี้ยวเด้
เออ
พิการ
แต่ต้องเบิ่งว่าเมียมึงสิว่าแบบไหนแล้วสุดท้ายมาบัดยามมันจบ2 EP แล้วกูสิบอกเมียมึงว่าพวกกูแสดง
เออ
แต่ว่ามึงสิตายหรือบ่ตาย
พ่อแม่ได้ไปเฮ็ดทานได้ก่อนเลยแก
ก็หมายตอนนั้นมึงห้อยพระรุ่นไหนแบบว่ามูลค่าแบบ100 ล้านแน่นอน
เหลือ
เออพระเหลือ
แปลว่าค่อยสิมอบเลย
ลูกก็เป็นนั่น
งามเลย
ลูกเป็นฝุ่นนี่เด้
ไอ้แก้วเรื่องของญาติเมียนะปทองหมดนี่คือหนึ่งไงไอ้สิเมียงนะ
ทุกคนนี่ย่านเมียเบิร์ด
เมียแหงด่า
ไอ้แหงย่านเบอร์นึงเลย
เอิ้นมีผู้ย่านเมียนางยังจุ๊บจุ๊บมัวกัน
ฟัง
เออ
คนก็มัน
เรื่องดาเป็นธรรมชาติ
โดย
บ่แม่นดาเลย
เมียเขาได้ด่าเขาเป็นคนที่เฮี้ยนสูงกว่าเฮาแล้วเขาสอนเขาผ่านประสบการณ์หลายคือมึงซักเครื่องกันเลย
มาถ้าเดี๋ยวได้เมียงูครับ
นึกเข้าเลยอ่ะ
ดีใจ
กูมักตอนนั้นมึงเนี่ยออกยูทูบมันนะมึงยิบเลยโคตรเนียนเลยว้ากูว่ามันแสดงยังไงวะมันคือยิบคือจะว่ากูถามบอกโต้โต้ว่า
ทุกมือนี่แล้ว
แล้วมือมันต้องลุกหุงข้าวอ่ะเมียไปกาดมาเลย
โบว่า
โอ้ความจริง
ค่อยหากระหู้เลยนี่
เสือมันก็เสียเสือ
เปลี่ยนทิศก็จะถ่ายต่อไป
เสือละ
40 นาทีผ่านไปนะครับ
โตโต้อย่าใกล้หลายเด้อ
โอ้มันสิเต้นใจ
ลองดูโอ้โห
นี่นะครับตอนไม่ได้กิน
เดี๋ยวเฮียเดี๋ยวเฮียเดี๋ยวเฮีย
ปานนี้ก็ได้พาทั้งแก้ว
ได้เฮีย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 
ได้แล้วมาผ้าหัน
นี่แหละเป็นเมนูที่ก่อนที่จะนี่นะครับเดี๋ยวจะให้พี่แก้วชิมดูเลย
คนละสีเลยเนาะ
คนละสีครับเดี๋ยวพี่แก้วลองชิมดูโตโต้เราก็ชิมได้
กินตอนนี้เลยวะ
ชิมดูได้เลยครับ
ต้องบ่ต้องใส่น้ำแจ่วบ่มีอย่างเลยบ่กินข้าวแจ่วซอยจูเมื่อวานนี่เนาะ
โอ้อันนี้
คันเอานั่นมาคือที่คักเนาะ
อันนี้แซ่บคนแบบคนละแบบ
นี่กล้อง
นี่บ่
แบบสุกไหมอลังการครับพี่คนเหนือห้องไข่สา
แม่นบ่
ไข่สา
นี่กินเลยมันนี่
กินได้เลย
เอาได้ข่อยบ่ได้เก่งใจแล้วข่อยก็ใส่กิน
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ใส่ซิมมา
เอานี่นี่นี่เอาเบิ่งนี่เอาเบิ่งนี่นี่นี่
ซิมมา
หน่อยหน่อยหน่อย
โอเค
เอาบ่ดีต้นมาบ่ดีต้นมานี่ต้นมา
มาต้น
มาถึงจังหวะเลยมาเนี่ย
เดี๋ยวใส่ตู้ท่าคนได้ยิ้มก่อนกูจะใจเย็น
มาถึงจังหวะจังหวะสุกแล้ว
อันนี้
อันนี้
ไปกินไหม
แบบมันจะได้นุ่ม
นุ่มมันจะเด้งในลิ้น
มันกึดๆเนาะ
กึด
กึด
คืออย่าง
ลองชิมดู
ทุกคนเขาต้องเพิ่มรายการแล้วเนี่ยเขาต้องรายการแก้วพากินละตอนนี้นะ
แก้วพากิน
แก้วพากินพาเที่ยวแล้วตอนนี้นะ
อ้าวผมเห็นแล้วโดดละ
นั่นบอก
ก็เสี่ยวโล่นะ
ลองชิมดู
เป่าแล้วบ่ละฮ้อนเด้อเพิ่น
เป็นไงโตโต้โตโต้ชิมได้ไหม
พอเขากินเลยแล้วผมเป็นยังเดี๋ยวซิมบัตรเดี๋ยวเลย
เด้งครับ
ครั้งแรกได้กินอีหลีด้วยนี่
อันนี้กินแบบ original ต้นตำรับ
เดี๋ยวอีกเทือนนึงบ้านลุงเด่นห้องมีอย่าง
ฮกงัว
บ้านโตโต้ บ้านเฮา
น้องงัว
น้องวัวฮกงัว น้องวัว
แล้วบอกต้นมันห้องอีกแบบหนึ่งเด้
น้องเมีย
น้องเมียมันเป็นผู้ชาย
เอาไปเล่นตลกกันได้ด้วยเหนียวเลย
เดี๋ยวให้โตโต้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอคำพอคำเดี๋ยวเราจะ วิธีการทำแบบไหนเดี๋ยวรอดู แป๊บหนึ่งครับ
ฝนตกกับวัน
ปะซิง ปะซิงถึกใจ
เกี่ยวกับฝน
ปะซิงถึกใจลายบรรยากาศนี่
ต่อห้านปัดต้นต่อทีมงานเอา ลุยลูกเดียว ลุยต้นตาลเลสตอรอง
อยู่ใส่อยู่ใส่สถานที่
อยู่สีน้ำซึน ตอนหน้าห้านขายไม่ ธรรมดาแต่บางคนสันทำทุนนี้
เมือง
สีโคตรบองเล ดิสติก
ว้า เอาละนี่ โตโต้เฮาเฮ็ดละ
จริงใจนะคำใดความจริงจังนะฝนสิตกฟ้าสิออกแดดสิออก
คุณ
บ่มีวัน บ่มีวันเดี๋ยวอันนี้ซอยไว้ให้ลุงเด่น
แม่นบ่
มาปรุงนะ
สิบ่เป็นไข้บ่นี่ผมบ่มีนี่
บ่เป็นหยังหัวถึงจะบางแต่ ผมเขากะหน่อยคือเรา
โอ้ แปลว่านางหัวเฮานา
นางหัวเขานะด้านด้านด้าน
เออนางหัวเฮาด้าน เพราะเคยไปซนงัวมาแล้วนี่ ปะซิงปะซิงมาดู
ฝนตกกลางสายฝนเลยนะ
โอ้ปะซิงคือว่าจะเป็นยังไง
เดี๋ยว
มันกุดๆบ่
ยังบ่สุกเท่า
เป็นยังไง FC ยังบ่ส่งอันยาปลูกผมมาบ่เนี่ย
ยังว่า
ปลูกจังไหนก็บ่ขึ้นโอ้ย
ทาย
เมื่อยปากมาแล้ว
FC ลุงเด่นอยู่ไหนบ่มียาปลูกผมได้ว่ามาให้ คือว่าเลื่อมดี
อันนี้นะเขาเรียกว่าราศีคนมีตังค์
โอ้ คันมีหลาย
ถ้าผมเยอะขึ้นอ่ะลูกค้าไม่มีนะทีนี้นะ นี่ลีลาลีลา
เชฟโต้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 
โอ้โห
อันนาที่ผมโมมีเนี่ยว่าเป็นเรื่องแปลกอย่างเดียวเราใส่หมวกกันนั้นแล้วเดี๋ยวนี้เราใส่บ่ได้แล้วหมวกขาวๆขนาดเชฟโต้
เขายึดเอาเบิดไว้
เดี๋ยวโตโต้เอาพริกลาบสารพริกลาบให้ผมเลย
ลุงเด่น
อยู่ใส่อะไรอยู่ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่มามามา
โอ้ยอย่าไปเสียงอย่าไปเสียง
มานี่มานี่มานี่
เดี๋ยวให้พี่เล็ก แก้วใส่เลย
ต้องใส่หลายปะ
ครึ่งนึงครึ่งนึง
นี่แหละ signature
พี่นี่จะเผ็ดมาก
โอ้สำคัญเลยวันนี้
พอนะครับ จะเผ็ดมากก็ได้เผ็ดมากกันเนี่ย
กินคือหมักแคน
แคน
มีหมึกแคนเนาะมันผสมเองเลย
ดีปีมีอย่างได้ยิน อันนั้นก็ตามลุงเด่นมาได้ดีปี
โตโต้ใส่ผมเลย เอาตรงนี้ใส่
เอานี่บ่
แบ่งใส่ครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้ ครับก็เอาฮกวัวที่เราต้มไปแหละ
สรุปว่าเนี่ยพริกแกงเนี่ยของโรงเรียนเนี่ยไปเห็นมันอย่างดีแล้วเอามารวมใส่กันเบิด
นั่นเป็นพริก
อันใดที่ว่าเบื้องล่าคักอันใดแซ่บว่านั้นมาแล้วเขามาปรับปรุงเข้าไปเป็นสูตรของโรงเรียนเอง
นี่
สูตรเป็นสูตรเลย
กินนี่มาแล้วแม่สุดยอดเลย
เอาละแล้วก็ น้ำซุปที่เราต้มไปนะครับ
จวดจ้าดลงไป
โอ้ โตโต้เดี๋ยว
เป็นไงรสชาติ
หั่นอันนี้นะ
หั่นละหั่นละลุงเด่นหั่นเรียบร้อยแล้วว่าหม้อกับหม้อมินิ
โอ้ซีมบ่เต็มถ้วยก็ได้ลุงเด่นซีมซื้อน่ะ
นี่ นี่เลย
เออ
เดี๋ยวผมเปลี่ยนถ้วย
เบิ้ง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 
เบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆ
เบิ้งเลยเนี่ย เบิ้งเลยเนี่ยครั้งแรกที่ไอ้ได้กิน ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวขอเบิ้งก่อนเดี๋ยวขอชิมก่อนเด้อโรงเรียนเด้อ
พี่กราบเหนือเอาโตโต้ตักให้เลยโตโต้จับให้หน่อย
ชิมน้ำเบิ่งชิมน้ำเบิ่ง ตักต่อตัวเลย
โอ้เบิ่งแต่นั่นสีกับกินมันก็แบบ น้ำลาย
น้ำลายน้ำลายเฮียละ
ไหลแล้วเนี่ย
มันสิได้อ่ะนะเครื่องแกงของทางเหนือ
เอาปัดต้นก็ได้ปัดต้นก็ได้
เครื่องเทศเครื่องเทศ
คือเสียงขวง
อ๋อไปทางเชียงขวางวะ
ของทางเชียงขวงมีหมักแคนมีหลวงพระบางมีกลมกลืนกันเข้าไปแล้วก็ เขาขั้นแบบ
อ๋อเข้าใจลุงเด่น
เข้มข้นเข้มข้น
เดี๋ยวขอถ้วยอีกใบหนึ่ง
ขั้นตอนแบบไม่ได้เฮ็ดอย่างยากเลยขั้นตอนเฮ็ดไม่ได้อย่างยากเลยเฮ็ดง่ายๆเลยเนี่ย
แมน
แต่ว่าขั้นตอนในการทำพี่ลาบมันจะทำนาน
มีแต่หมักเพชรนั่นแหละ
สำคัญต้องอันนี้อย่างเดียวล่ะเนี่ย
โดย
แมน
อันเนี้
ตัวนั้น
ยที่เฮ็ดให้อันเนี้ย
เฮ็ดให้แซ่บอ่ะ หอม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 แคน
อันนั้น
บอกได้คำเดียวว่า
ชิมดูชิมดูครับ
มาชิม
มาสุดยอดสุดยอด
กินกับข้าวเหนียวอร่อยมาก กินกับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าวเจ้า
กินกับข้าวสวยได้ข้าวเจ้าได้ กับแก้มสุดๆเวลากัดไปมันจะเด้งกรุบๆมา
พอหอมได้กินได้ความรู้สึกของอันภาคเหนือเนาะต้นเนาะ
หอมวะ
โอ้ยฮ้อนจะเป็นทรมานกันเนาะ
ยอดสุดยอดสุดยอด
<laughs> ทีมงานก็ได้เนาะ
สายตู้เดี๋ยวท่าน้อยนึงนะโอ้ไม่เนี่ยสุดยอดละ
ไอ้แก้วสดน้ำ
สุดยอดครับ
โอ้โหเบิร์ดถ้วยนึงแล้วเนี่ยถ้วยนึงแล้วเนี่ย
นี่ครับก็จะเป็นนี่แหละเป็นเมนูเหนือจากเชียงรายมาให้ได้ชิมกันนะครับ
ขอบใจลุงเด่นที่ว่ามาเฮ็ดเมนูอาหารนี่ให้แก้วได้ชิมกันครั้งแรกที่ได้กิน
โดย